เราพัฒนาทีมงานไปทำไมกัน เราพัฒนาทีมงานเพื่อ 3 วัตถุประสงค์หลักดังนี้ค่ะ 1. เพื่อพัฒนาผลการปฏิบัติงาน เช่นถ้าทีมงานขายของเรายังปิดการขายไม่ได้ 100% ถ้าทีมงานพัฒนาสินค้าใหม่ยังพัฒนาสินค้าได้ไม่ตรงกับความต้องการของตลาด เหล่านี้คือสิ่งที่ทีมงานต้องได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อให้ปฏิบัติงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ 2. เพื่อรองรับกับการปรับเปลี่ยนตำแหน่งในอนาคต ตำแหน่งเปลี่ยนไป ความรู้และทักษะที่จำเป็นในการปฏิบัติงานนั้นๆ ก็เปลี่ยนไป ถ้าไม่เตรียมการไว้ การปรับตำแหน่งอาจจะทำให้การทำงานนั้นกดดันและไม่มีประสิทธิภาพได้ค่ะ 3. เพื่อสอดคล้องกับนโยบายขององค์กร ในแต่ละองค์กรจะมีการกำหนดธีมสิ่งที่องค์กรอยากเน้น เช่นในปีนี้เน้น Customer Centric บุคลากรทุกคนก็ต้องเข้าใจและปรับวิธีการทำงานให้สอดคล้องกับธีมนี้เป็นต้น สรุป การพัฒนาทีมงานจะช่วยให้พนักงานมีความเชี่ยวชาญในงานมากขึ้น ผลการปฏิบัติงานของเราเป็นไปตามเป้าหมายขององค์กรมากขึ้น หากคุณชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตาม Learning Hub Thailand และแชร์คลิปต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ